5 Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes 99 problems นะครับคำถามวันนี้คือมาทำงานต่างประเทศเพราะว่าอยากได้ประสบการณ์นะครับแต่ดันมาเจอโควิดก็เลยไม่ค่อยได้ประสบการณ์เท่าไหร่ก็น่าจะต้อง work from home ซะเยอะนะฮะกลับไทยดีไหม คือเนื่องจากว่าไม่ได้ระบุมาด้วยว่าประเทศไหนเนี่ยนะครับก็อาจจะตอบคำถามยากสักนิดนึงเพราะสถานการณ์ของโควิดแต่ละประเทศนี่แตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ผมว่า สถานการณ์ที่ไทยตอนนี้ไม่ค่อยน่ากลับนะส่วนตัวคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าเรากำลังขาขึ้นนะฮะประเทศอื่นเนี่ยถึงเขาจะเข้าเวฟ3อังกฤษมีเวฟ3คนก็ยังติดเยอะอยู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าเหมือนสถานการณ์มันจะควบคุมได้มากกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราขาขึ้นตอนนี้แล้วไหนๆก็อุตส่าห์หาลู่ทางไปได้แล้วเนี่ยผมขออนุมานว่าไปแบบถูกต้องตามกฎหมายด้วยเนี่ยนะครับก็จริงๆผมว่าอีกนิดนึงที่ต่างประเทศก็น่าจะสถานการณ์ดีขึ้นเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ลองดูสักหน่อยก็ได้นะครับแต่แน่นอนต้องอย่างที่บอกว่าผมไม่ทราบว่าอยู่ประเทศไหนผมไม่ได้บอกมาเนี่ยนะถ้าบอกประเทศอาจจะตอบได้ง่ายกว่านี้อย่างเช่น ประเทศอย่างยุโรปนะฮะตอนนี้ยุโรปเองเนี่ยสเปนฝรั่งเศสอังกฤษนะก็เจอเดลต้าเล่นก็หนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากเขาฉีดวัคซีนไปเยอะมากแล้วเนี่ยนะฮะ hospitalization rate หรือว่าอัตราการเข้าโรงพยาบาลกับผู้เสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ตามอ่ะคือมันไม่ได้เป็นอัตราส่วนเดิมอ่ะสมมตินะตัวเลขคือผมคิดอัตราส่วนขึ้นมาแบบสมมุติขึ้นมานะฮะ สมมติติด100เข้าโรงพยาบาล1เนี่ยสมมตินะสมัยก่อนสมมติเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวนี้มันไม่งั้นละเดี๋ยวนี้มันอาจจะติด100เข้าโรงพยาบาล 0.3 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นคืออัตราการรุนแรงเนี่ยมันน้อยลง เพราะว่าวัคซีนมันถึงแล้วนะครับ ผมว่า ประสบการณ์การทำงานที่ต่างประเทศเป็นสิ่งที่ล้ำค่านะสำหรับความคิดผมไม่ว่าอยากจะอยู่นานหรือว่าอยากจะกลับมาเมืองไทยนะครับพูดถึงเรื่องทำงานต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีโอกาสได้ไปทำเนี่ยมันดีมากเลยคือมันเป็นเรื่องของ มันไม่ใช่แค่ตัวงานอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมด้วยนะครับแล้วก็ดูสิ่งที่ดีไม่ดีก็ไม่ใช่ว่าฝรั่งจะดีไปหมดก็ไม่ใช่กันนะฮะ คือมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเห็นนะคืออย่างน้อยสุดเราได้เห็นนะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าแล้วก็ได้มีโอกาส ไปแล้วเนี่ยคือบางทีกลับมานะเราอยากจะไปใหม่ไปยากนะบางทีมันแบบมันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่โควิดแล้วมันอาจจะเป็นเรื่อง condition ของตัวเราเองบางทีเรากลับมาเรามีห่วงเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะผมเห็นหลายคนที่แบบกลับมาแบบแล้วจะกลับไปใหม่หลายๆคนไม่ได้กลับนะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast.